ขนมเข่งนะคะ ขนมเทียนนี่มาได้นะคะ ร้านนี้เป็นร้านติ่มซำค่ะ ตัวติ่มซำลิศกินกุ้งกับหมูเขานะคะ จะแน่นมากกิน3ลูกอิ่มเลย ซาลาเปานางเลิ้งมาค่ะ ที่เราเห็นในซีคอนบางแคนะคะ วันนี้เราได้ทานที่นี่นะ
ใส่กระเทียมไหมคะ
ผลไม้นะคะ ข้าวเหนียวขนุนนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียน สวัสดีค่ะ ข้าวเกรียบเมืองใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านข้าวเกรียบเจ้านี้สะอาดนะคะ มีข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวปลาหลังเขียว ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เป็นกือโป๊ะแบบดั้งเดิมค่ะ นี่ คือโป๊ะเป็นปลาเส้นค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ ที่คนเข้าแถวคือแม่รวยเต้าหู้ทอดค่ะ เป็นตู้สูงเลยสะอาด ชุดกี่เพ้าก็มีนะคะ ร้านนี้มีซองอั่งเปาด้วยค่ะ รายละเอียดของคลิปต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากคอมเมนต์บนสุดปักหมุด หรือตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตรงท้ายคลิป ก็คือหลังชื่อคลิปจะมีคำว่าเพิ่มเติม เพื่อนๆกดเข้าไปนะคะ จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับคลิปนั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริทพาเพื่อนๆมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตรงนี้คือ BTS 5 แยกลาดพร้าวนะคะ ถนนตรงนี้เป็นถนนพหลโยธินนะ เดี๋ยวเราเข้าข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ฝุ่นเยอะมาก ค่าฝุ่นไม่ดีเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟสวยๆนะคะ มาถ่ายรูปได้ มีหลายจุดนะคะ ตามห้างแต่ละห้างเนี่ย ตอนนี้เขาก็ประดับโคมไฟกันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่งานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ชุดกี่เพ้าก็มีนะคะ งานนี้จัดถึงวันที่ 29 มกราคมนะคะ พศ 2568 ค่ะ ร้านที่เดินตรงเข้ามาเจอเลยนะคะ หน้า H&M ก็จะเป็นร้านสามพี่น้องนะคะ ขนมไทยค่ะ เป็นพวก ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แล้วก็ ถั่วแปบมีนะคะ แล้วก็จะมีเกี๊ยวเด้งน่ะ เกี๊ยวหมูเด้งนะคะ ตัวละ10 บาทเท่านั้นเองตัวใหญ่นะ มีน้ำจิ้มให้เลือกด้วย เดินไปทางขวาก่อนนะคะ โอ้ชุดสวยมากเลย มีชุดเด็กก็มีนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้เป็นพวก มงคลนะคะ เป็นพวกที่ห้อยโคมไฟอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นคำมงคลต่างๆนะคะ กำไลสร้อยคอหินนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ พิซซ่าลิต้าค่ะ ฝุ่นหนักมากเลยนะคะ วันนี้ที่ลิศมาเป็นวันที่ 24 มกราคม พศ 2568 ค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ บ่าย 3:57 น.ร้านนี้เป็นร้านงามศิลป์นะคะ ขนมไทยสวยๆเลยค่ะ เป็นขนมมงคลนะคะ หมูเด้งก็มี แล้วก็แก้มใสค่ะ ซาลาเปาจี่ค่ะ ด้านในจะเป็นไส้นะคะ ไส้ต่างๆ ลูกละประมาณ 35 บาทค่ะ มีหมั่นโถด้วย ตรงนี้เป็นลูกชิ้นปลาสนุกนะคะ วนนะคะ วนเป็นล็อกๆ ให้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ รวมๆนะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย มารถไฟฟ้านะคะ ทั้ง BTS นะคะ ทั้ง MRT MRT เป็นสถานีพหลโยธินค่ะ BTS ก็เป็นสถานี5แยกลาดพร้าวนะคะ รถเมล์ก็จอดด้านหน้าเลย ไม่ก็จอดตรงทางที่จะวนกลับไปเส้นถนนลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวลิศใส่สายรถเมล์ไว้ตรงคอมเมนต์บนสุดปักหมุดค่ะ รายละเอียดของคลิปต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากคอมเมนต์บนสุดปักหมุด หรือตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตรงท้ายคลิป ก็คือหลังชื่อคลิปจะมีคำว่าเพิ่มเติม เพื่อนๆกดเข้าไปนะคะ จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับคลิปนั้นๆค่ะ แล้วก็มีแท็กตะกร้าขายของนะคะ สามารถดูได้จากตรงท้ายชื่อคลิปนะคะ สมชายชาใต้ค่ะ ร้านนี้มีซองอั่งเปาด้วยค่ะ จุดถ่ายรูปสวยๆค่ะ วันนั้นมาหาแลกแบงค์ใหม่นะคะ จะใส่ซองแตะเอียว ขึ้นไปแลกข้างบนเป็นธนาคารนะคะ หลายธนาคารเลย เข้าหลายธนาคารอยู่นะคะ ไม่มีนะคะ แบงค์ใหม่ยังไม่เข้า น่าจะเข้าอาทิตย์นี้ค่ะ บางธนาคารเขาก็ให้ติดต่อนะคะ ขอแลกไว้ก่อนนะคะ จองเอาไว้ก่อนด้วย ตรงนี้ยังสามพี่น้องอยู่นะคะ มีขนมจีนด้วยเพื่อนๆ เจ๊บีลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ ยำฟรีนะคะ อังสุมารินนะคะ เป็นผลไม้แช่อิ่ม ออกไปข้างนอกยากมากเพื่อนๆ ตอนนี้ลองเดินข้างนอกสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะรู้เลยว่าอากาศไม่ดีเลย อยากให้ใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้นะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ ขอให้ใส่นะคะ เซฟไว้ แต่ถ้าจะให้ดีใส่ที่ป้องกัน PM 2.5 ไว้นะ ร้านนี้เป็นร้านติ่มซำค่ะ ตัวติ่มซำลิศกินกุ้งกับหมูเขานะคะ จะแน่นมาก กิน3ลูกอิ่มเลย
แต่ก็ขยันใส่
เพื่อนๆท่านไหนอยากสั่งหน้ากาก PM 2.5 ทาง Shopee นะ ที่ลิศแท็กเอาไว้นะคะ เดี๋ยวลิศจะเอารูปผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ จะสั่งจากทางลิศก็ได้ หรือว่าไปเจอที่อื่น คล้ายๆหรือเหมือนกันนะคะ หรือดีกว่าเนี่ย ก็เข้ามาบอกลิศด้วยนะคะ มาคอมเมนต์บอกแนะนำกันได้ สั่งจากที่อื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องสั่งกับลิศหรอก อยากให้ใส่นะคะ ช่วงนี้ถ้าออกจากบ้านลิศอยากให้ใส่อะ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันมองไม่เห็นค่ะ มันเข้าไปในตัวนะคะ อะไรที่เราเห็นเนี่ยเรายังระวังป้องกันง่ายค่ะ แต่อันนี้มันไม่เห็นแต่ว่ามันอันตราย
ที่ลิศให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นแมสไทยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง ตัวนี้ยี่ห้อ TPP ค่ะ KF94 นะคะ กล่องสีเหลืองทอง จะกันฝุ่น PM 2.5 ได้ประมาณ 94% ค่ะ ในกล่องมี 50 ชิ้นนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ Safe and Care นะคะ กล่อง 5 ชั้น จะเขียนไว้ว่า TF98 นะคะ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ประมาณ 99% ก็คือจะหนากว่าตัวกล่องสีเหลืองทองนิดหน่อย กล่องนี้จะ มีทั้งหมดประมาณ 40 ชิ้นค่ะ
โกเอี่ยวนะคะ เตี๋ยวรถไฟ ร้านนี้ก็จะมีพวกขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนด้วย
ใส่กระเทียมไหมคะ ไม่เอากระเทียม
ตรงนี้มีไอเทมหนุนดวงปีชงด้วยนะคะ สายมูค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ เป็นสายมูก็มาได้สักการะเสริมสิริมงคลนะคะ เจ้าพ่อเสือค่ะ ข้าวเหนียวขนุนนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปดีค่ะ ถามได้นะคะ
ถามได้นะคะ มีขนุน มีทุเรียน ทุเรียนเกรดพรีเมียมค่ะนี่
แต่ก่อนได้ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ภูใหญ่ๆ อันนี้เป็นปั้นสิบคุณติ๊กค่ะ เห็นร้านเขาจำได้นะคะ ลักษณะการจัดร้านอะไรพวกนี้ เป็นปั้นสิบตัวเล็กๆเนี่ย ทอดใหม่ๆค่ะ แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บด้วย ส่วนอันนี้เป็นข้าวโพดเทียนนะคะ ถ้าไหนอยากกินข้าวโพดเทียน แล้วก็จะมี เมี่ยงคำค่ะ ไข่จ้อนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลายาว ร้านจ้อปูปลาเส้นเยาวราชค่ะร้านนี้ ทอดแหลกนะคะ ทอดแหลกมีข้าว <laughs> กินข้าวปลาทอดอีกแล้วนะลิศอะ ปลาอร่อยค่ะ เนื้อเยอะ โอ้ไข่ต้มได้เป็นใบเลย มีข้าวน้ำพริก กินปลาเพื่อนๆ
ไม่หก ปกติทั้งวันนี้ค่ะหก
หาก่อนนะคะ เลือกก่อน
ทำไมหนูไม่รู้สึกวันเลย เอ้าอะไร
ปลามีหลายอย่างค่ะ
นะคะ
กล่องหนึ่งค่ะ ใช่ เท่าไหร่คะ
70ครับ
70 บาท ค่ะ ข้าวเกรียบเมืองใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านข้าวเกรียบเจ้านี้สะอาดนะคะ มีข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวปลาหลังเขียว ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เป็นกือโป๊ะแบบดั้งเดิมค่ะ นี่ คือโป๊ะเป็นปลาเส้นค่ะเพื่อนๆ ข้าวเกรียบเมืองใต้นะคะ สะอาดอยู่ใน กล่องพลาสติกเรียบร้อยเลย แล้วก็มีน้ำพริกเผาด้วยนี่จิ้ม กินกับข้าวเกรียบค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้าวเกรียบใหม่ๆเลยนะคะ อยู่ในถุงเนี่ยสะอาดมากร้านเนี้ย เช็ดตลอดเลยพ่อค้า ข้าวเกรียบก็อยู่ตรงโคมเนี่ยค่ะ
มาแก่ไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
ปูม้าแกะนะคะ แล้วก็จะเป็นท็อปเบอร์รี่ค่ะ มี อะโวคาโดโยเกิร์ตนะคะ อยากกินอ่ะเพื่อนๆ อันนี้อันหนึ่ง จ้ะ <laughs> วันนี้ไม่กินแบบเป็นปั่นนะคะ กินโยเกิร์ต เลยอดเล่นพายหลอดกับเพื่อนๆเลยนะ ไม่มีอะไรจะเล่นกันเลย เท่าไหร่คะ ถ้วยละ60เห็นไปออกงานที่สนามหลวงด้วย เพื่อนๆ ท่านไหนไปสักการะพระเขี้ยวแก้วนะคะ ไปได้ ตรงตลาดตรงที่ลิศไปรีวิวนะคะ เป็นตลาดชุมชน ร้านท็อปเบอรี่ไปออกงานที่นั่นค่ะ สนามหลวงตอนกลางวันร้อนมาก พวกน้ำปั่นพวกน้ำอะไรพวกนี้ขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ลิศไม่ได้กินน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินน้ำแข็งนะคะ ก็จะกินร้านนี้เพราะว่าสะอาดนะคะ ทำเสร็จเขาก็จะปิดฝาไว้อย่างเงี้ย ซาลาเปานางเลิ้งมาค่ะ ที่เราเห็นในซีคอนบางแคนะคะ วันนี้เราได้ทานที่นี่นะ สวัสดีค่ะ ซาลาเปานางเลิ้ง มีปลาเส้นด้วย ขนมจีบนะคะ ซาลาเปาไม่แพงค่ะ ลูกใหญ่แล้วอร่อยด้วย 25 บาท ขอบคุณนะคะ มันโถก็มีนะคะ ให้ดูมันโถค่ะ แคบหมูนะคะ มีติดมัน ไร้มัน จะไม่เจอเพื่อน อ้อม เจอค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ปิ้งนะคะ ร้านอุไรรัตน์ค่ะ เป็นแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม มีไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วเพื่อนรัก นี่ค่ะ อยู่นี่ ไส้อั่ว กุนเชียงนะคะ ไส้อั่วเพื่อนรัก โมเน่ค่ะ
บางทีใบโมเน่ไรแป้งไรน้ำตาล
เป็นขนมปังเพื่อสุขภาพค่ะ ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะ
เป็นขนมปังค้รีมเพื่อสุขภาพนะคะขนมปังครีมบายโมเน่ค่ะ
ใช้นำตาลหล่อฮังก๊วยค่ะเพื่อนๆ
บายโมเน่ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะ เป็นขนมปังครีมเพื่อสุขภาพค่ะ ลดน้ำตาลทานได้นะคะ ขนมปังไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะเลือกดูก่อนค่ะ
ตัวที่ลิศเคยกินน่ะจะเป็นฟักทองนะคะ อร่อย เขาจะมีกุหลาบโรยๆนะคะ เป็นใบดอกกุหลาบอ่ะ เพื่อนๆหอมๆนะคะ อันนี้ถั่วเทพค่ะ
ไร้แป้งไร้น้ำตาลปลายหมูนิ่ม
โอ้ยพี่ตุ้ยก็ยัง อยู่ตรงนี้ยังดีนะยังไม่ไปอยู่ข้างบนน่ะนะมันก็ใช่ไงอยู่เนี่ยดีแล้ว
วนนะคะ อีกหนึ่งล็อก มีข้าวตังลูกไก่ แล้วก็จะเป็น กล้วยนะคะ ขนมหน้างาไส้มะตูม เพื่อนๆพูดถึงของกินที่สนามหลวงนะคะ รอบนี้เขาอยู่ถึงวันที่2 กุมภาพันธ์นะคะ มีร้าน ขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็เค้กกล้วยหอม ชื่อร้านคุณคิม อร่อยมาก <chuckles> ลิศเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินเบเกอรี่อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะคะ ซื้อมาก็กินไม่ค่อยได้เยอะ แล้วก็ไม่ชอบกินหวานๆเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าต้องมีติดหวานเอาไว้ที่บ้านบ้างนะคะ วันนั้นได้กินเขา2ตัวขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม อร่อยมาก แล้วก็เค้กกล้วยหอมนะคะ ก็อร่อย อร่อยเขามีชีสนะคะ ข้างหน้าเขาให้ชีสเยอะ ให้ชีสเยอะทีนี้ชีสเยอะไม่พอนะคะ เป็นช็อกโกแลตด้วยอ่ะ พอมันกินด้วยกันแล้วมันแบบอร่อยมากนะคะ นุ่มนิ่ม อันนี้เป็นบ๊ะจ่างค่ะ บ๊ะจ่างประภาสีนะคะ เฮงเฮงเต้าหู้โชคดีค่ะ เจ๊อ้วนนะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วง บัวลอยเพื่อนยากเพื่อนๆลิศมีเพื่อนอยู่2คนนะคะ มีบัวลอยกับไส้อั่ว บัวลอยเจ้าเพื่อนยากนะคะ แล้วก็ไส้อั่วเพื่อนรัก ร้านนี้เป็น ร้านขนมไทยนะคะ มีขนมเข่งด้วย นี่ไง นึกว่าจะไม่มีแล้วนะ ขนมเข่งนะคะ ขนมเทียนนี่มาได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับทอดแหลกค่ะ คนละล็อกกัน ผลไม้นะคะ ร้านนี้นะคะ ที่คนเข้าแถวคือแม่รวยเต้าหู้ทอดค่ะ เป็นตู้สูงเลยสะอาดเพื่อนๆ มันนะคะ ครบแล้ว ใกล้ที่นี่นะคะ สะดวกที่นี่มาเที่ยวที่นี่เดินเล่นที่นี่นะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปิดคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ